ใบปอรัตยายกมือไหว้ขอโทษหลังถูกโจมตีนำเพลงลิซ่ามาร้องเวอร์ชั่นซอยจุ หลายๆคนก็คงจะเคยได้ฟังได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ ใน TikTok เนาะ ทุกคนก็อาจจะแบบมันจะมีสองฝั่งอยู่เสมอค่ะ ถ้ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นฝั่งหนึ่งจะบอกว่าเฮ้ยสนุกอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็แบบเฮ้ยอะไรของคุณอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างที่เราเคยทราบกันดีเนาะทุกอย่างบนโซเชียลมีสองฝั่งเสมอ ฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็ฝั่งไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ งานนี้ค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หลังจากที่นักร้องสาวคุณใบปอรัตยาเนี่ยเจ้าของฉายาราชินีรถแห่ ได้มีการนำเอาเพลงของคุณลิซ่าชื่อว่าเพลงลาลิซ่านะคะ มาร้องใหม่ค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนทำนองเดิมแหละ แต่ว่าเนื้อร้องอาจจะมีการเปลี่ยนใหม่นะคะ ในเวอร์ชั่นซอยจุ จนเป็นกระแสค่ะ ต่อว่าขึ้นมาทันทีนะคะแบบเฮ้ยคุณมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่โอเคนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ หลังจากที่แฟนเพลงมาคอมเมนต์ต่อว่าหลายๆคนนะคะ เขาบอกว่า ไม่โอเคกับภาษาที่คุณใบปอเนี่ยใช้ภาษาที่ร้องออกมาเนี่ยไม่โอเค แถมไม่พอนะคะ ยังมีการแปลความผิดเพี้ยนด้วยจนทำให้ความหมายของเพลงเนี่ย มันอาจจะถูกบิดเบือนไปจากเดิมนะคะปกติเขาแปลว่ากินข้าว แต่อันนี้เขาจะแบบไม่ใช่กินข้าวอาจจะแบบแปลเป็นอย่างอื่นนะคือแปลตาม Google Translate มันก็จะเพี้ยนอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ที่แปลตรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ คุณใบปอรัตยาเนี่ยได้มีการออกมาขอโทษ โดยเป็นการอัดคลิปอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ผ่านทาง TikTok ส่วนตัวค่ะ โดยบอกว่าทันทีที่เกิดดราม่าเนี่ยตัวเองนะคะ ก็ได้ทำการลบคลิปดังกล่าวออกไปแล้วแหละจาก YouTube ด้วย ที่ออกมาวันนี้เนี่ยอยากจะออกมาขอโทษต้นสังกัด YG แล้วก็ขอโทษน้องลิซ่าที่มีการนำเพลงของน้องลิซ่าเนี่ยมาร้อง จนเกิดเป็นประเด็นที่ไม่พอใจกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอเองมีความชื่นชอบน้องลิซ่าอยู่แล้วก็เลยนำมาร้อง แต่ถ้าจะให้ไปทำ cover ตอมตรงยอมเต้นเนี่ยยอมรับค่ะว่าเต้นไม่เป็น แต่ว่าถ้าร้องเนี่ยพอร้องได้ก็เลยเอามาร้องนะคะ ซึ่งในท่อนที่ตัวเองร้องนั้นเนี่ยมีทั้งภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ภาษาเกาหลี ในเรื่องของพื้นฐานของภาษาเนี่ยเธอเองก็ยอมรับนะคะว่า ยอมรับตรงๆแหละไม่มีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นภาษาเกาหลีด้วยแล้วก็ไปกันใหญ่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ใช้จากการแปลเนื้อจาก Google เอาเนาะแล้วก็มีการ ท่องฟังในการร้องจำภาษาสำเนียงเข้ามาแล้วก็ร้องออกมานะคะ ก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้าง เลยทำให้หลายๆท่านเนี่ยเกิดความไม่พอใจ ก็อยากจะขอโทษไปยังค่ายต้นสังกัด แล้วก็ตัวน้องลิซ่าเองด้วย ยืนยันนะคะว่าเธอเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี แล้วก็ไม่อยากจะทำให้เพลงเนี่ยเสียหายไม่มีเจตนาแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าเธอเองเนี่ยบอกว่ามันเป็นความชื่นชอบด้วยนะคะ เลยทำเพลงนี้ออกมาค่ะก็ชอบในตัวลิซ่าแหละเนาะ เธอเองเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะก็เข้าใจเขาแหละเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นกระแสใช่ไหมคะหลายๆคนก็มา cover บางคนใส่ชฎาอย่างที่เป็นกระแสนะคะ บางคนก็มีการเลียนแบบการแต่งตัวเพราะร้องไม่ได้หรือว่าบางคนก็จะแบบ เต้น cover อะไรต่างๆนานากันไปค่ะแล้วเธอเนี่ยก็ชื่นชอบในตัวลิซ่าเองด้วยเข้าใจทุกฝ่ายค่ะเข้าใจทั้งฝ่ายคนที่มาคอมเมนต์ด้วยเนาะและเข้าใจของทางคุณใบปอเองด้วยเธอก็อยากต้องการให้มันสนุกสนานนะคะไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นดราม่าอะไรนะคะก็นั่นแหละค่ะ <laughs> นี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม